ให้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตรงนี้นะครับ ครับผม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับตรงนี้นะครับผมไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจ add ไลน์กับทางร้านค้าของเราเพื่อเข้ามารับชมตัวอย่างเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับ การเพิ่มยอดขายยอดวิวให้กับทางร้านค้านะครับผม
ครับ
ซึ่งทางร้านค้านะครับจะมีค่าตอบแทนให้สูงสุดวันละ500 บาทถึง 2,000 บาทต่อวันนะครับ
ให้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับตรงนี้นะครับ ครับผม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ตรงนี้นะครับผมไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจ add ไลน์กับทางร้านค้าของเราเพื่อเข้ามารับชมตัวอย่างเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับ
ที่ไหนครับบริษัทอยู่ที่ไหนครับ
บริษัทเราอยู่ลาดพร้าวครับผม
อ๋อชื่อบริษัทอะไรครับ
บริษัทเรานะครับชื่อว่าบริษัท DM Corporation จำกัดครับผม
เอ้า TikTok เขาต้องเป็น TikTok แห่งประเทศไทยนี่ครับ
ทางเรานะครับเป็นบริษัทสื่อโฆษณาของ TikTok นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ของ TikTok เองเหรอครับ
บริษัทของเรานะ ไม่ใช่ครับผม ทางเราเป็นบริษัทสื่อโฆษณานะครับผม โฆษณาสินค้าทางออนไลน์ครับ
อ๋อครับแล้วเอาเบอร์ผมมาจากไหนอะครับ จาก TikTok อะครับ
ตรงนี้นะครับทางบริษัทไม่ใช่ครับผมทางบริษัทเรารู้เบอร์จากการเล่นโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่า Facebook TikTok IG หรือว่า Line นะครับซึ่งทางบริษัทเรารู้แต่เบอร์โทรนะครับข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าทางบริษัทเราไม่รู้นะครับผม
อ๋อแต่รู้เบอร์แต่แล้วรู้ไหมครับว่าโทรคุยกับใคร
ไม่รู้ครับผม
แล้วเราไม่รู้แล้วจะ มาให้ผมไปโฆษณาได้ยังไงอ่ะ
ตรงนี้เราทราบแต่เบอร์โทรครับผม
อืม อันนี้
นี้เราทราบแต่เบอร์โทรของพี่นะครับ
คนไทยป่ะครับเนี่ย
คนไทย100%ครับ
เนี่ยร้องเพลงชาติให้ผมฟังหน่อย
ประเทศลาวแกงหน่อไม้ปะแต่ย่านางผักชัดอย่าง
<laughs> อันนี้ <laughs> มันมาแล้ว